เจ้าของเรื่องนี้ชื่อว่าก้อย ก้อยคบกับนนท์ตั้งแต่อยู่ม.ปลาย พอเรียนจบม.6 ก็ทำไร่ทำนา จนมีเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันชวนให้ไปทำโรงงานที่ชลบุรี สวัสดิการดีโอทีเพียบ ก้อยกับนนท์เลยตัดสินใจย้ายไปทำงานตามคำชวนของเพื่อน ซึ่งก็ดีจริงตามที่เพื่อนโฆษณาไว้ สิ้นปีมาโบนัสฉ่ำ หลังจากทำงานเข้าสู่ปีที่ 3 อยู่ๆนนท์ก็ได้เลื่อนตำแหน่งแบบงงๆ นนท์เริ่มกลับบ้านไม่เป็นเวลา เริ่มมีต้องไปต่างจังหวัดกับหัวหน้างาน ไปทีก็ 2-3 วัน กลับมาก็หมดเรี่ยวแรง การบงการบ้านก็ไม่ทำ ถามอะไรก็เอาแต่บอกว่าเหนื่อย จนเมื่อถึงปีใหม่ บริษัทก็จัดงานเลี้ยงให้กับพนักงาน ก้อยถึงได้รู้วันนั้นว่า หัวหน้าแผนกนนท์เป็นผู้หญิงทั้งสวยทั้งบึ้ม แล้วที่ไปต่างจังหวัดกันบ่อยๆ ก็ไปกับหัวหน้าคนนี้สินะ ก้อยเริ่มใจไม่ดี มันวิววิวบอกไม่ถูก พอกลับมาถึงห้องพัก นนท์ก็หลับเพราะความเมา ก้อยเลยลองค้นกระเป๋าเดินทางของนนท์ดู เจอของดีเลยจ้า กลิ่นสตรอเบอรี่ไซส์ 49 เพียบ มีทั้งเรียบทั้งขรุขระ ก้อยมือไม้สั่นหยิบโทรศัพท์นนท์มาเช็ค ทั้งๆที่ไม่เคยยุ่งมาก่อน ทุกอย่างมันชัดเจนมาก ทั้งรูปถ่ายทั้งแชท เขาเรียกกันผัวจ๋าเมียจ๋า ส่งปิกาจูกับเห็ดหูหนูแลกกันดูอย่างเมามัน